สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับที่ Unicorn Clinic กับคุณหมอขิมนะครับ วันนี้อยู่กับน้องอะไรครับ
ชื่อนิวครับ
น้องนิวเนาะน้องนิวมาทำอะไรที่ยูนิคอร์นครับผม
ยกมุมปากครับ
มายกมุมปากก็คือปัญหาของน้องนิวนี่มีปัญหายังไงบ้างนะครับผม
ก็ มุมปากตกครับทำให้เราหน้าบึ้งตลอดเวลา
อ่าก็
ไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่
ครับก็คือของน้องนิวเนี่ยอันนี้รูปน้องนิวเนาะ
ใช่ครับ
นะครับก็คือน้องนิวจะมีปัญหานี่คือก่อนทำนะครับน้องนิวน้องนิวเนี่ยมุมปากตกเลยเนาะนะครับแล้วก็หน้าดูเหมือนบึ้งตลอดเวลาคนก็จะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเราดุหรือเปล่าเราไม่รับแขกเราเป็นอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับซึ่งปัญหานี้เป็นมานานหรือยังครับ
เป็นมานานแล้วครับ
เป็นมานานแล้วเนาะแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาทำยกมุมปากครับผม
ก็ดูรีวิวจากเน็ตไอดอลท่านหนึ่ง
อืม
ด้วยแล้วครับ ก็เลยอ่าลองมาปรึกษาคุณหมอดูที่นี่ครับ
ครับ อ๋อแต่ว่าคือในเคสของน้องนิวนี่คือไม่ได้อยากได้ปากกระจับ
ใช่ครับ
ไม่ได้อยากให้ปากที่บางขึ้นอยากได้ทรงปากเดิมแต่แค่ต้องการให้มุมปากดูยกมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับเคสนี้นะครับพี่หมอก็รักษาโดยการยกมุมปากเป็นการผ่าตัดยกมุมปากแผลนอกนะครับซึ่งหลังผ่าตัดเนี่ยจะมีแผลอยู่ที่มุมปากเพียงเล็กน้อยนะครับพอตัดไหมเสร็จปุ๊บแผลก็จะหายไปนะครับของน้องนิวทำได้กี่วันแล้วครับ
ตอนนี้สามเดือนครับ
ทำได้ครบสามเดือนแล้วนะครับวันนี้เนี่ยน้องนิวก็มาติดตามการรักษาพี่หมอก็จะนัดดูมาตัดไหมนะครับหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนดูว่ามีแผลเป็นไหมนะครับของน้องนิววันนี้สามเดือนพี่หมอเช็คแล้วก็คือไม่มีแผลเป็นไม่ต้องฉีดยานะครับถ้าบางคนมีแผลเป็นหมอสามารถที่จะฉีดยารักษาให้ได้นะครับจะสังเกตนะครับว่าอันนี้น้องนิวทำหน้าธรรมดาอยู่นะครับแต่ว่ามุมปากตัวนี้จะยกขึ้นมาเลยนะครับผมก็จะทำให้ดูเหมือนยิ้มน้องนิวลองยิ้มสิครับขณะที่เวลายิ้มก็จะมีความเป็นธรรมชาติจะไม่ได้ดูเวอร์ดูหลอกนะครับบางคนยกมาแบบเยอะเกินไปก็จะดูเหมือนเหมือนเขี้ยวเหมือนยักษ์นะครับมันจะดูหลอกเกินไปนะครับที่สำคัญคือยังสามารถคงรักษาความ เนื้อปากเดิมได้ไม่ทำให้ปากบางขึ้นนะครับแล้วทำไปแล้วตอนทำเจ็บไหมครับน้องนิว
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บเลยเนาะ
ก็จะมีนิดนึงตอนฉีดยาชาครับ แต่ว่า
จะมีเจ็บนิดนึงตอนฉีดยาชาซึ่งเป็นเรื่องปกติแต่จะไม่ได้เจ็บมากนะครับแล้วแผลใหญ่ไหมครับผม
ไม่ครับแผลนิดเดียวครับ
แผลก็จะเป็นแค่แผลเล็กๆอยู่ที่มุมปากนะครับผมนะครับจะสังเกตเห็นว่าของเดิมเนี่ยตกเยอะเลยนะครับแต่วันนี้หลังทำทันทีก็จะดูยกขึ้นมาเลยอันนี้ครบสามเดือนแล้วนะครับแผลก็ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะแล้วผลการรักษาเป็นไงบ้างครับชอบไหมหรือว่า
ชอบมากครับรู้
ชอบมาก
รู้สึกว่ามัน มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ
มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่ได้มีครับ ไม่มีเลย
โอเคครับผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเคสคนนี้ของน้องนิวเดี๋ยวหมอจะนัดอีกทีครบหกเดือนมาดูทีถ้ามีแผลเป็นหรือยังไงหมอดูแลให้แต่นี้สามเดือนไม่มีแล้วโอกาสที่จะมีก็น้อยแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าน้องนิวจะมาฉีดปากเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อความละมุนเพิ่มนะครับเราสามารถที่จะฉีดขอบปากให้ดูชัดมากขึ้นนะครับสามารถฉีดให้มุมปากยกขึ้นหรือว่าให้มีทรงกระจับได้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องของมุมปากตกนะครับ
ครับ
ต้องการให้มุมปากดูยก หน้าดูยิ้มมีความเป็นธรรมชาตินะครับ บางคนหน้าจะดูดุดูบึ้งนะครับ ดูหน้าเศร้าตลอดเวลา ก็สามารถที่จะแก้ไขได้เหมือนเคสของน้องนิวนะครับผม ก็ยังไงมีอะไรจะฝากถึงคนที่ดูอยู่ไหมครับน้องนิว
ก็ถ้าใครมีปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็ลองมาปรึกษาคุณหมอแล้วก็ทำที่นี่ได้ครับ รับรองว่าไม่เจ็บแน่นอนครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากทำปากกระจับนะครับ อยากยกมุมปากแผลใน ยกมุมปากแผลนอก ฉีดฟิลเลอร์ปากนะครับ หรือว่าผ่าตัดปากหมอสามารถที่จะจัดการแก้ไขให้ได้นะครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับที่ Unicorn Clinic เราพนักงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วนะครับผมปลอดภัยได้แล้วก็การนัดเคสของเราจะไม่นัดเคสมาออกัน เราจะนัดเป็นเวลาให้เวลาไม่ตรงกันนะครับ ฉะนั้นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในมาตรการโควิดเรามีมาตรการที่เพียงพอนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถจองคิวเข้ามาได้หรือส่งรูปให้คุณหมอปรึกษาได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องนิวมากนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ พี่หมอกับ Unicorn Clinic นะครับ น้องๆเขาดูแลดีไหมครับ
ดีมากครับ
ดีมากนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก Unicorn Clinic ไว้ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวให้น้องนิวไปแล้วนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะลูกจ้ะ เก่งมาก ก็ถ้ามีแผลเป็นก็มา